สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมแน็กฮันเตอร์นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อ Nintendo Switch ผ่านโปรแกรม OBS เล่นผ่านคอมนะครับ สามารถ stream ได้แล้วก็อัดคลิปได้นะครับว่าทำยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็หาวิธีนี้มาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ไปดูคลิปอื่นไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่ามันเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นที่เห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่คือผมเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ผ่านโปรแกรม OBS นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นนะฮะก่อนอื่นเลย เราต้องมีอะไรบ้างนะครับ มาเดี๋ยวดูตามรูปได้เลยครับ โอเค อย่างแรกเลยเราต้องมี Nintendo Switch กับ Dock นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ อย่างที่ 2 เราต้องมี HDMI นะครับ ก็คือตัวเชื่อมต่อผ่านสาย HDMI ที่เชื่อมต่อกับ Dock แล้วก็ผ่าน Nintendo Switch นะครับ เพื่อมาแลนเข้ากับโปรแกรม OBS นะครับ โอเค พอเราแบบว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ก็คือเราสามารถเสียบอย่างนี้ได้เลย พอเสียบเสร็จนะครับ ตรงเนี้ยไอ้รู USB เนี่ยเราเสียบเข้าคอมได้เลยไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เสียบให้มันตรงรูพอ จากนั้นเดี๋ยวผมจะย่อหน้านี้ออกก่อนนะ ปึ๊บ เฮ้ย กดผิดกดผิด ปึ๊บ ตอนแรกหน้าตาของโปรแกรม OBS เราจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้ตรง เดี๋ยวผมจะเอาตัวหลบแป๊บ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงลูกเล่นตรงนี้ครับ แหล่งอ่ะ มันจะมีบันทึกเสียงขาออก บันทึกเสียงขาเข้า โปรแกรมวิดีโอ แล้วก็จับหน้าจอนะครับ ตรงนี้ทุกคนอาจจะพอรู้คร่าวๆนะ ผมจะไม่บอกรายละเอียดอะไรลึกนะครับ ผมจะบอกวิธีการทำเชื่อมต่อ Nintendo Switch เลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เรากดบวกนะครับ จากนั้นให้เราไปตรงเมนูอุปกรณ์จับภาพวิดีโอนะครับ วงเล็บกล้องนะครับ เราคลิกไปเลย โอเค คลิกไปนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันจะเป็นกล้อง eMeet Webcam นะครับ ตรงนี้ก็คือผมเสียบกล้องไว้ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยผมจะให้มันรันผ่านโปรแกรม OBS นะครับ ให้เรากดตรงนี้ มันจะขึ้นคำว่า USB Video นะครับ ตรงนี้ให้เรากดโอเคไปเลย จะสังเกตได้ว่าจอ Nintendo Switch ผมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็กดตกลงไป เดี๋ยวตรงนี้ผมจะหุบจอ Nintendo Switch ก่อนนะครับ มันจะไม่เห็นไอ้ลูกเล่นตรงนี้ สิ่งแรกที่เราควรจะต้องไปปรับเลยนะครับ โอเค เสียงขาออกเนี่ยเราควรจะต้องไปปรับแบบแน่นอนนะครับ ให้เรามาดูตรงจุดไข่ปลา3จุดตรงนี้นะครับ เสียงมันจะมีเสียงขาเข้าก็คือรับไมค์ที่ผมตั้งค่าไว้แล้วนะครับ แล้วก็เสียงขาออก ส่วนใหญ่ตอนที่ว่าเราทำ Nintendo Switch ผ่านจอมาได้แล้วนะครับ เสียงมันจะไม่มาตามนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาบอกวิธีตั้งค่าเลยแล้วกันนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ไข่ปลา3จุดตรงนี้ แล้วก็คุณสมบัติขั้นสูงนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีอุปกรณ์กล้องจับภาพเนี่ยตรงนี้ผมแนะนำนะครับ ให้มันเขียนไว้ว่ามันเป็นของ Nintendo Switch นะครับ เพื่อที่เวลาเรามา setting เนี่ยเราจะได้สามารถ setting ได้แบบง่ายๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องมาหาอุปกรณ์นะครับ โอเค แต่ว่าคลิปนี้ผมจะรวบรัดหน่อย ผมเลยไม่ตั้งค่านะครับ โอเค ให้เรามากดตรงนี้นะครับ มอนิเตอร์ อย่างเดียวปิดเสียง output นะครับ ตรงนี้ เราก็ตั้งค่าไปนะครับ ส่วนตัวผมตั้งค่ามาแล้วมันเลยขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะมาลองดูในเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ว่าเสียงมันจะออกหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลดหน้าจอตรงนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค ทุกคน ตอนนี้หน้าจอ Nintendo Switch ผมขึ้นมาใหม่แล้ว เมื่อกี้มันค้างนะครับ ให้เรากดลองเช็คดูนะครับว่าเสียงมันออกหรือเปล่า ถ้าเสียงมันออกมันจะขึ้นตรงเสียงขาออกนะครับ ตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกมันเสียงมันไม่มานะ โอเค เดี๋ยวผมจะหุบจอนี้ลงแล้วก็เอาจอนี้ขึ้นแล้วกันนะครับ นี่ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดผมกดเลื่อนเนี่ย เสียงไอ้ตรงขาออกเนี่ยมันจะขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราอยากได้เสียงประมาณไหนนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็คือเล่นได้ปกติ โอเค นี่ แล้วก็มาส่วนตรงนี้ผมลืมบอกไปนะท่านผู้ชม ส่วนใครที่อยากจะเล่นหน้าจอของNintendo Switch เต็มๆเนี่ย มันกดตรงปุ่มนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าเราไม่ได้กดตั้งค่าเหมือนผมอ่ะ มันจะขึ้นมาหน้าจออย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะเห็นโปรแกรม OBS รอบนอกนะครับ ให้เรามากดตรงหน้าจอตรงที่ว่าเรานำแลนเข้ามานะครับ ก็คืออุปกรณ์จับภาพตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกขวาใช่ไหม แล้วก็ไปเมนูตรง Open ตรงนี้นะครับ Project แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีเนี้ย มันจะเป็นภาพเต็มๆเลยนะครับ เป็นแบบ Full Screen เลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับในการเชื่อมต่อ HDMI ผ่านจอคอมผ่านโปรแกรม OBS นะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็สอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทุก การตั้งค่านะครับว่าตั้งค่ายังไง ส่วนตัวผมว่าจะหาคลิปแบบว่าจะทำได้ยีผมก็งงเหมือนกัน ผมก็ทำไม่เป็นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Next Hunter ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ